Nope.
โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับทุกๆคนด้วยนะครับ ครับก็สำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็นการสอนนะครับการ วาดตัว body นะครับของตัว Safety Valve นะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับหลายๆมุมมองนะครับก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็จะมีขั้นตอนในการ วาดยังไงนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็เข้ากันที่มาที่หน้า part กันเรียบร้อยนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราก็มาเลือกหน้าครับ เราเลือกหน้าไปที่ front plane นะครับ แล้วกดสเก็ตนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็วาดตัว เส้นลายขึ้นมานะครับ วาดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเควาดลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วกด ครอบไปนะครับ กดครอบครับ แล้วก็ทำเป็น center line นะครับ จากนั้นนะครับกำหนดขนาดครับ ตรงนี้50นะครับ โอเคนะครับ แล้วตรงนี้110นะครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็มา วาดวงกลมครับ วงกลมตรงนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่70นะครับ70มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มาที่ตรง mid point line นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ ตรงนี้นะครับทำเป็นเส้น line sketch ไว้เลยนะครับ ตรงนี้ขนาดอยู่ที่60นะครับ โอเคนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ วาดเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี้นะ เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็มา mid point line อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มากำหนดวาดตรงนี้นะครับ วาดขึ้นมานะครับ ให้มันมาชนกับตรงขอบของเส้นวงกลมนะครับ โอเคนะครับ แล้วมันก็โปรแกรมจะทำการล็อกให้นะครับ โดยจะมีสัญลักษณ์เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็มากำหนดขนาดตรงนี้เลยนะครับ เป็น5มิลนะครับ โอเคนะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ มันก็จะเห็นว่ามี2เส้นนะครับ แล้วเราก็ลบตรงเส้นข้างนอกออกนะครับ โอเคนะครับ เส้นนี้นะครับ เราก็ทำเป็นเส้น center line ไปนะครับ แล้วก็มา trim นะครับ โอเคนะครับ เป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ แล้วก็กดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาสร้าง plane กันนะครับ โอเคครับ มาที่คำสั่ง plane นะครับ มาเลือกที่จุดนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่เส้นตรงนี้นะครับ ทำทั้งหมด3เส้นนะครับ ก็ข้างหน้าด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ข้างหลังเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาวาดตรงนี้ก่อนครับ plane ที่3นะครับ กดสเก็ตไปนะครับ วาดมาตรงนี้ทั้งหมด5มิลนะครับ โอเคนะครับ5มิลนะ ตรงนี้คือ ตรงนี้5มิลนะครับ โอเคครับ แล้วก็ซ่อนไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ plane ที่2นะครับ จากจุดตรงนี้นะครับถึงจุดตรงนี้นะครับ มันก็เท่ากับ60เซนนะครับ ตรงนี้นะครับ R30 เนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ กดโอเคไป อันนี้ซ่อนไปเลยครับ ต่อไปนะครับ ตรง plane ที่1นะครับ ครับ เราก็จะมาวาดวงรีต่อนะครับ จากจุดนี้นะครับขึ้นมาบนสุดนะครับของเส้นนะครับ แล้วก็เอียงอย่างนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่112นะครับ112โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะได้แล้วนะครับ โอเค กดถูกไปนะครับ แล้วก็ซ่อนไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับมาที่ top plane นะครับ แล้วก็ normal to นะครับ โอเค แล้วเราก็มาวาดเป็นลักษณะนี้ครับ กดคำสั่งลายนะครับ วาดลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ วาดไปเลยนะครับ วาดไปก่อนแล้วมากำหนดขนาดทีหลังนะครับ โอเคนะครับทำให้มันเป็น target ไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ยังไม่ประสานกันนะครับ จุดนี้นะครับกับเส้นนี้นะครับให้ประสานกันนะครับ โอเค นะครับ จุดนี้ก็ยังไม่ประสานนะครับ จุดนี้กับจุดกับเส้นนี้ให้ประสานกัน โอเค เส้นนี้นะครับกับจุดนี้นะครับ ให้มันประสานกันอีกนะครับ โอเค เป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ ต่อไป กำหนดขนาดนะครับ R อยู่ที่ 85 นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็กด Mirror นะครับ ต่อไปกับ Mirror นะครับ ตรงนี้ทำเป็นเส้น อ้างอิงไปนะครับทำเป็น center line ไปนะครับ Mirror นะครับ กด Mirror นะครับ แล้วครอบก็ได้อย่างนี้นะ แล้วเราก็มาอ้างอิงทีหลังเอานะครับ โอเค ถูกไปนะครับ โอเค เราได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาที่คำสั่ง loft นะครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้ครับ คือวงกลม3วงนะครับ ที่เราจะ ใช้นะครับ เรากดมาเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามีทั้งหมด4เส้นนะครับ เส้นที่ control มันนะครับ กดไปเลยนะครับ ทั้ง4เส้นนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ในลักษณะนี้แล้วครับ ก็ถูกไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาคำสั่ง shell นะครับ ตรงนี้ครับ ผิวนี้ผิวเดียวนะครับ 6 มิลนะครับ โอเคนะครับ ได้แล้ว แล้วก็มากำหนด หน้าแปลนนะครับ ว่าหน้าแปลนก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะ หน้าแปลนนะครับ ขนาดอยู่ที่160มิลลิเมตรนะครับ160โอเคนะครับ แล้วก็วาดวงนี้นะครับ อันนี้วาด แบบนี้นะครับโอเคนะครับ extrude ไปนะครับ extrude ไปนะครับ ขนาดอยู่ที่17นะครับ17นะครับ โอเค อันนี้เห็นไหมมันโผล่ออกมานะครับ เราจะไม่ทำอย่างนี้นะครับ เราก็แก้ไขนะครับ แก้ไขมันหน่อย โอเคเนี่ยแก้ไขมัน เอาให้มันขอบกว่าเดิม อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาที่หน้านี้นะครับ กดสเก็ตไปนะครับ ขนาดอยู่ที่101นะครับ101นะครับ โอเค แล้วก็ extrude ไปเลยนะครับ ขนาดอยู่ที่ 2.5 นะครับ extrude ไป 2.5 แล้วกดออกนะครับ โอเคนะครับ นี่จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราก็มาที่ คำสั่ง chamfer เลยนะครับ chamfer อยู่ที่ ขนาด อันนี้10นี่60นะครับ60โอเค อย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้ chamfer ขนาด60คูณ10นะครับ แล้วก็ทำ R นะครับ R5 อันนี้กด5นะครับ5มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้15นะครับ เส้นนี้15นะครับ15มิลโอเคนะครับ ได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาวาด ส่วน ข้างบนกันต่อนะครับ ส่วนข้างบน เราก็สร้าง plane ขึ้นมานะครับ plane ขึ้นมาขนาดอยู่ที่45มิลนะครับ โอเคนะครับ กดสเก็ตไปเลยนะครับ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมขนาด100คูณ100นะครับ อิงจากจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับ อันนี้100คูณ100นะครับ100โอเคนะครับ แล้วอันนี้ก็100โอเคนะครับ R ตรงนี้10นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ วาดอีกครั้งหนึ่งวาดสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งครับ อิงจากจุดนี้นะครับ มาถึงเส้นนี้นะครับ โอเคนะครับกำหนดขนาดไปนะครับ10 30นะครับ โอเคได้แล้วครับ ต่อไป extrude เลยนะครับ extrude ไปนะครับ เราก็มาเลือกผิวนะครับ ว่าเราต้องการ extrude ส่วนไหนบ้าง มี3ส่วนนะครับ ส่วนนี้ โอเคนะครับ อันนี้อยู่ที่18มิลนะครับ นี่ครับโอเคได้แล้วนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคซ่อนไปเลยนะครับ ต่อไป extrude cut นะครับ extrude cut rule นะครับมันจะเป็นลักษณะเป็นขั้นบันไดนะครับ ขนาดแรกอยู่ที่70นะครับ นี่70มิลนะครับ โอเคนะครับ extrude cut ไป5นะครับ ต่อไปนะครับ10มิลนะครับก็เราสามารถที่จะ offset เลยก็ได้นะครับ เนี่ย offset มาเลยนะครับ offset มา5อะไรเงี้ยครับ นะครับ อันนี้ก็5เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับต่อไป อันนี้ก็5นะครับ โอเค extrude cut ไปเลยนะครับ extrude cut ไป up to next นะครับ โอเคนะครับได้ลักษณะนี้แล้ว อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็มาเจาะรูกันก่อนก็ได้นะครับ เจาะรูนะครับ ขนาดความห่างของรูอยู่ที่73คูณ73นะครับ วาดสี่เหลี่ยมมาเลยครับ73นะครับ73มาคูณกับ73โอเคนะครับแล้วก็มาเลือก4เส้นนะครับ กด Ctrl ค้างแล้วก็คลิกไปเลยนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับ สร้างเป็น center line นะครับโอเคนะครับกดถูก โอเคได้อย่างนี้แล้วครับต่อไปมาคำสั่ง hole wizard นะครับ M12 ลึก19นะครับ12ลึก19นะครับโอเค12นะครับลึกอยู่ที่19มิลนะครับ นี่19มิลนะครับ อันนี้ก็15ก็ได้ไหม ประมาณ16นะครับ รูไม่แน่ใจนะครับ โอเค นะครับกดไปเลยนะครับ4มุมนะครับ4จุดนะครับ โอเคนะครับ ลักษณะนี้แล้วครับกดถูกไปนะครับ ก่อนจะเจาะนะครับเราก็ มา กำหนด fillet กันก่อนก็ได้ครับ นี่ที่4มิลนะครับ4มิลนะครับตรงนี้นะครับอยู่ที่4มิลนะครับ4มิลก็อ้อมเลยนะครับ
โอเคนะครับทำนี้ไปเลยนะครับ
โอเคนะครับแล้วก็เลื่อนตรงนี้ลงมานะครับเลื่อนนี้ลงมาก็เจาะได้แล้วนะครับลักษณะนี้นะ โอเค นะครับเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ต่อไปนะครับก็จะมีตรงข้างล่างอีกครับแล้วก็ มันจะมีหน้าแปลนข้างล่างอีกครับแล้วก็วาด สร้าง plane ลงมาเลยนะครับอิงจากตรง top plane นะครับ สร้าง plane ลงมานะครับ100นะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็วาดวงกลมนะครับขนาด58มิลนะครับ58มิลนะครับ โอเคนะครับ extrude ลงมา extrude ขึ้นไปนะครับ ขนาดอยู่ที่ขนาด up to neck นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ กดถูกไปนะครับ แล้วเราก็มาวาดต่อนะครับ ตรงผิวงานนี้นะครับวาดต่อนะครับทำเป็นหน้าแปลนนะครับ ขนาด ตัวนอกสุดนะครับ140นะครับมิลลิเมตรนะครับ โอเคนะครับ ก็ extrude ไปเลยนะครับ extrude นะครับ extrude ไป17นะครับ กดเครื่องหมายตรงนี้นะครับ สลับสลับเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่77นะครับ มันจะเป็นบาร์นะครับ เอาไว้ใส่ซีลนะครับ 77นะครับ ตรงนี้77นะครับ โอเคนะครับ extrude cut ไปนะครับ extrude cut ไป1มิลนะครับ โอเค ได้แล้วนี้แล้วเราก็เจาะไปเลยครับ 31.5 นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ extrude cut ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทำเป็นหน้าแปลนนะครับ ขนาดเจาะรูหน้าแปลนนะครับ ขนาดอยู่ที่ 17.5 มิลลิเมตรนะครับ 4 รูนะครับ ครับเราก็สร้างวงกลมเข้ามานะครับ เป็นวงกลมนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ 100 นะครับ โอเคนะครับทำเป็นเส้น center line นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็วาดเป็นวาดลายขึ้นมานะครับ 45 องศานะครับ โอเคนะครับ เจาะรูนะครับ 17 นะครับ นี่ก็กดไป 17 นะครับ 17.5 นะครับ โอเค แล้วก็มา circular pattern นะครับ กด extrude cut ไปนะครับ ขนาดที่ up to neck นะครับ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็ซ่อนไปนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำเป็นบ่านะครับ โดยที่เราจะมาใช้ front plane นะครับ โอเคนะครับ เรากด normal to มานะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สร้างลายขึ้นมานะครับ แล้วก็วาดเป็นลักษณะนี้นะครับ อย่างนี้นะ โอเคนะครับ แล้วก็มากำหนดขนาดเลยนะครับ ตรงนี้ขนาดที่ 35 นะครับ 35 นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่4 มิลนะครับ2 มิลพอครับตรงนี้2 มิล ตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับตรงนี้ ขอให้มันโผล่ออกมาก็พอ โอเคนะครับลักษณะนี้นะ ตรงนี้มาตรงนี้นะครับขนาดอยู่ที่50 มิลนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ครอบไปครับ extrude ไปเลยครับ นะครับแล้วก็ mid plane นะครับขนาดอยู่ที่30นะครับ โอเคก็ถูกไปนะครับ ได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ โอเคครับนะครับต่อไปนะครับก็จะมีการเจาะรูนะครับขนาดอยู่ที่84นะครับ ขนาดความสูงจากตรงนี้นะครับมานี่นะครับ ล่างสุดเลยนะครับล่างสุดโอเคล่างสุดตรงนี้นะ มาถึงตรงนี้นะครับ84นะครับกำหนดไปครับ84นะครับ ขนาดความโตที่11มิลลิเมตรนะครับ diameter 11มิลลิเมตรนะครับกด extrude cut ไปเลยนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาทำตรง chamfer นะครับเราก็มาคำสั่ง chamfer นะ กด chamfer นะครับก็กดขอบตรงนี้นะครับแล้วเราก็มากำหนดขนาดเรานะครับว่า ขนาดเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้30นะครับ30คูณกับ13นะครับตรงนี้ใน13นะครับโอเค ครับแล้วเรากด ESC หนึ่งครั้งนะครับเรากด enter นะครับ โอเคนะครับ ขนาดตรงนี้อยู่ที่60นะครับ60คูณกับ13นะครับโอเคได้แล้ว13กด ถูกไปนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็มา fillet นะ
นะครับ ตรง fillet อยู่ที่ R5 นะครับ R5 นะครับตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ ESC หนึ่งครั้งกด enter ไปนะครับ แล้วก็10มิลนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ ESC หนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดมาที่เดิมนะครับอันนี้6มิลนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ
โอเคนะครับเราก็ทำการวาดตรงนี้นะครับทำ fillet อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนของ การทำโค้ดนะครับก็ จะมีวิธีการทำดังนี้นะครับ ก็จะมาสร้าง plane กันก่อนนะครับ เลือกจากระนาบ front plane นะครับ โอเค front plane นะครับ อันนี้กำหนดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขอให้มันยื่นออกมาเลยชิ้นงานนะครับ โอเคนะครับ คลิกขวาไปนะครับสเก็ตนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาตรงลายนะครับวาดลายมานะครับ แล้วก็ลากมาเลยนะครับกำหนดตรงนี้นะครับ กับจุดนี้นะครับ ห่างกันอันนี้5 มิลนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ทำเป็น center line ไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาคำสั่ง text นะครับ เราก็เขียนโค้ดไปเลยนะครับ1061901นะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ กดเส้นที่เราวาดไว้นะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็มากำหนดขนาดมันนะครับ อยู่ที่10 มิลนะครับ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ เท่านี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับ แล้วกดถูกไปนะครับ โอเค กดถูกไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มาสั่งแว็บนะครับ กดตรงนี้นะครับ โอเค กดสเก็ตที่เราวาดไว้นะครับ แล้วมาตรงผิวงานที่เราต้องการนะครับ ผมต้องการผิวนี้นะนะครับ ต้องการผิวนี้นะครับ ถูกไปนะครับ กดถูกไป นี่นะครับ โอเคนะครับ ท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ต่อผู้ที่มารับชมนะครับ แล้วก็ในอันนี้มันก็ยังไม่เสร็จ 100% นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว fillet อะไรต่างๆนะครับ ก็ไปดูกันในแบบอีกทีนะครับเนาะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ก็มารับชมกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ